ก็เป็นพิธีวางพวงมาลาครับผม
ขอขอบคุณ
ผู้บัญชาการพตท 1617 ได้มีคำสั่งกวาดล้างผู้ก่อการร้ายในเขตพื้นที่ตำบลหนองแม่นา ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ คือเป็นแหล่งผลิตอาหารและเสบียง โรงพยาบาล โรงเรียนของผู้ก่อการร้ายบุญรอด เป็นผู้บัญชาการชุดกำลัง จ่ารักษาจ่าสิบเอกทวิน อินกลอง และตำแหน่งจ่าสิบเอกเป็นผู้บัญชาการ ขณะนั้น รวมทั้งมีกำลังพลเข้าร่วมด้วย กองร้อยทหารพราน ได้ทางด้านทิศตะวันตกของพื้นที่ ซึ่งตั้งกองกำลัง อยู่ที่บ้านมุงอำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก จ่าสิบเอกแหน่งผู้บังคับกองร้อย 341 ทั้งสองท่านได้เสียชีวิตในพื้นที่รบในลักษณะโจมตีประชิดตัว หวังกวาดล้างผู้ก่อการร้ายให้สิ้นซาก เขตพื้นที่ทุ่งแสลงหลวงในขณะนั้น ส่วนจ่าสิบเอกทวินอินตรอง และจ่าสิบเอกอุทิศเป็นผู้บัญชาการคุมกำลังป้องกันหลัง หลังจากจ่าสิบเอกทองแดงบุญญานุสรีรักษาเสียชีวิตแล้ว จึงได้รับพระราชทานยศ 126 และเมื่อวันที่ 3 มกราคม พศ 2546 ตำบลหนองแม่นา ร่วมกับญาติของพันตรีทองแดง ได้สร้างรูปหล่อเหมือนขนาดเท่าตัวจริง ครอบรูปหล่อเดิมไว้เป็นอนุสรณ์ ทุกวันที่ 19 กุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นวันรำลึกวีรกรรมพันตรีเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นสืบไป คณะกรรมการจัดงานได้ตระหนักถึงความสำคัญในการรำลึกถึงวีรชนทหารกล้าทุกท่าน ที่ได้สละชาติ จึงได้จัดงานโครงการวันรำลึกพันตรีทองแดงนุสนและปี 2566 โดยมีวัตถุประสงค์ นึกถึงคุณงามความดีของสัตว์ 2 เพื่อให้เด็กและเยาวชน ประชาชน กลุ่มสตรีแม่บ้าน รสอปพร อดีตทหารพราน หน่วยราชการ และองค์กรภาคเอกชน ได้มีส่วนร่วมในการรำลึกวีรกรรมผู้เสียสละ และเรียนรู้ประวัติศาสตร์ตำบลหนองแม่นา 3. เพื่อประชาชนตำบลหนองแม่นา ได้อนุรักษ์อนุสรณ์สถาน แห่งนี้ไว้รำลึกสักการะของญาติวีรชนตำบลหนองแม่นา และอนุรักษ์ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากโครงการองค์การบริหารส่วน ตำบลหนองแม่นา ได้รับความร่วมมือจากชุมชนและหน่วยงานต่างๆ รวมทั้งชมรมทหารพราน ที่ได้ตั้งขึ้นในปีนี้นะคะ จึงขอขอบคุณผู้สนับสนุน และมีทองแดงบุญญานุสนธิ์ประจำปี 2566 และกล่าวสดุดีขอเรียนเชิญค่ะ
ภูมิรบของโดยเฉพาะดินแดนแห่งนี้บ้านหนองแม่นาที่ลูกขอบคุณ